พันที่ไปไหนวะ เดี๋ยวคนหนึ่งเขาน่าจะมาสั่งทีหลังครับเอานี่ก่อนก็ได้
ไข่ดาว
ไข่ดาวด้วยครับ หน้าที่ไปใช่ปะ น้ำเปล่านะครับพี่
ขวด เล็ก
2 ขวดครับ ขอบคุณนะครับ มันนัตตี้หายไปเสียวะ จ้าจ้าดาดาวจ้าจ้าดาดาว จ้าจ้าจ้าดีดาดีดาจ้า จ้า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  หาหมองตั้งกล้องพี่น้อง ขากล้องมานี่ยืนแล้วมานี่ แถวไหนคุณมีจังผมอยู่รังสิตผมอยู่หลังฟิวเจอร์ อุ้ยรูป วันนี้มีรูปด้วย ได้รูปกลับมาด้วยเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูนะครับ วันนี้ได้รูปกลับมาด้วยนะครับ ดูรูปสิ รูปพี่น้อง ได้รูปกลับมานำ เจียนี่แล้วก็เลี้ยงลูกแล้วเลี้ยงลูก ช่วงนี้ลูกเราไปโรงเรียน ใช่ มีอาการ รูปหลุด
อะไรนี่
ไหล ไม่ทราบไป
เขาใกล้ถึงแล้วหรอ
เนี่ยว่าเพิ่งออกมาสั้น
สิต้องออกจากเมือง
บนอาจจะความในอยู่เลย เขาอาจจะ พอดีเรากินแล้วนั่งอาจจะมาห้อง
ป้าดอย่าแบบไปกินว่าอิ่มจะไปกินเนื้อย่างไหม
เพื่อ
ใช่ ฟิวเจอร์
มันเอาพี่เจอบ่ดิ
ก็มาสภาก็ตอนแรกก็อยู่ฟิวเจอร์เว้ย หากินข้าว
อาติมมันของนำ
ไม่ว่าจะฝากอันนี้
ข้อเลยไหมบึ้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 ม
พอนั่นละมันสิว่าไปใส่มาใส่ แต่เอาหนูก่อน
ฉันสั่งกับข้าวสั่งระบบข้าวมั้งด้วยอิ่มมาแล้ว
อิ่มกินอะไรยัง
แล้วยังอยู่ไหน
ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต
ในห้างบอก
แอน
เสียงใครวะสั้นอย่า ผู้บ่าวมากพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ 3,000 กว่าท่านกดติดตามไว้เลยนะครับ งั้นก็เป็นโตเกียวก็ได้
ได้ใช่ไหม
เอาเป็นโตเกียวเพราะมันเป็นรับแสดงเหมือนกัน
บัตรที่นี่ เลขที่บัญชีก็คือออมสินบอก
เงินเข้าไหนก็ได้แต่ว่า อันนี้ก็ได้
เปิดดูดีนะ ถูกต้องไหม
เบนเงือกแอบเดี๋ยวมันฉันมันเข่าข้อฉัน
นี่บอกมาอัตโนมัติได้นี่
อ๋อเหรอ มันไม่สวิงนะ
วิ่งเหรอ
บอมันอยู่นิ่งๆคือเบื้องไหนมันจะวิ่ง เงือกคืน
สติไปใส่
เข้าน้ำ
สร้างระบบ
3% ก็เป็นตัวนี้
ถูกต้องแล้วใช่ไหมจะได้ส่งเลย
เราจะได้เสียนี้ไปให้ภาษีแล้วเราก็จะได้เงินยอดนี้
ส่งนะ ที่อยู่ ธนาคารออมสิน
ฉันต้องเส้นบอ
ต้องตัว
ไม่ตอบว่ามันเดี๋ยวไม่กินเขากินมาแล้ว หน้าเรียวขึ้นมากขอบคุณนะครับแต่ไม่ได้ไปทำหน้าที่เกาหลีมานะครับหน้าผมยังไม่โดนหมอเกาหลีโดนหน้านะครับขอร้องหลายๆอันนี้หน้าจากหมอไทยมาเลยนะครับ ไปเกาหลีไม่ได้ไปทำหน้าดิไป consult เฉย ถ้าติวอะไรสั่งมึงดิ บริษัทมึงดิกูรู้มึงจะกินยัง
สั่งแล้ว
สั่งอะไร
สั่ง ไปของน้ำเจ็บคอ
บุมบัมเต บรัวบรัวบรัว กินข้าวเสร็จแล้วก็จะแต่งหน้านะครับวันนี้เราติดตามว่าจะไปบ้านเซเลบคนดัง บ้านเซเลบคนดัง หมื่นล้าน บ้านใครนะ
มีไฟบอก
ประกาศอยู่เขาอะคนในอย่าง เชิญแพทย์หญิงโอลีมา กลุ่มปิดหน่อยใครนะโอลี
ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นบริษัทโตเกียวนะคะ
ให้แกจะมาชีโตเกียวก็ได้ถ้าเกียได้ ถ้าเก็บแบบว่าถามมาเลือกเอาไปเพื่ออะไรบ้าง
ก็ต้องเป็นอันนั้นเพราะ อ่ะ
เพื่อไปเนาะเพื่อเราถามเพื่อมาก่อน
อ๋อนั่นเป็นนายทิติวุฒิใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวนะ ประกอบให้ อ๋อไม่ใช่มีนัดกิมีนัดอันนี้ไงนัดไอ้ แดนเซอร์มาสัมภาษณ์อยู่
ใครนะ
แดนเซอร์นัดแม่แซมมาสัมภาษณ์อยู่บ้านรังสิต มาว่ะ
แดนเซอร์ชายเหรอ ฝ่าวมา รับแดนเซอร์
ฟังว่าเขาไปที
เอาอีหลีฝ่าวมาอยู่บ่ได้กับฝ่าวออกสิเดี๋ยวฝ่าวหาคนใหม่
4201901
เออจะได้รู้ไหมว่าเอออะ ถ้าไม่ทดลองมาก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ไม่ได้แต่อะมาทดลองมาอยู่ได้ก็ได้อยู่ไม่ได้ก็จะรีบหาใหม่ ถูกปะล่ะ
มิวสิกอันนี้ก็ได้ถ้า
หรือ standby แดนเซอร์หญิง
อันนี้ด้วย อันตะมาก
ให้ใครดู ไทยพาณิชย์เขียนผิดไหม
บัดนี้ค่าใช้จ่าย
นี่อาจจะเป็นนอนเนียนมั้ง
ไทยพาณิชย์ไม่ได้เขียนพาณิชย์พอพานหรอ ธนาคารไทยพาณิชย์
เป็นนอนเนียนนิชเป็นนิช
บอกเข้ามาผ้านะต้องเป็นพ่อผ้า
อันคุยเรียงไปเรียนครับผมสิอยู่6,000กะสิสองมื้อพอเราไปสอนมื้อละ6
ว่า
ชั่วโมงแล้วก็สิมีอาหารแล้วก็มีหม้องพักแล้วก็มื้อสุดท้ายนะ เพราะว่าเราเรียนแบบ ลำมันต้องใส่อันนี้สดเราก็สิไปจ้างอิเล็กโทนมามื้อสุดท้าย
ก็ดี
ในงบ6,000เลยครับ มื้อสุดท้ายแล้วก็
แล้วรอบสองอ่ะรอบสองวันไหนอีก
ฮะ
รอบสองก็เอาอีกวันไหนอีก
กะแล้วแต่เราสิหาไปเลยครับ
รอบไปเลย
ย้ำเหรอ
ได้เหมือนเราว่างทุกมื้อเราว่างแล้วก็เราก็สิ
รอบไปเลย
ใส่อิเล็กโทนแล้วก็สิบันทึกเสียงมาให้ส่งให้บอสฟังว่า มันต่างกันหลายบ่
ซอแอนมาเหรอ
หรือจั่งใดจั่งใด พอเรามาถามว่าบอสโอเคบ่กับที่ราคานี้โอเคครับผม
6,000เนาะ
ก็สิ
รอบเดียวทีหรือว่ารอบละ
สองรอบสองรอบ รอบหน้าก็จั่งว่ากัน
เช็คไอ้เนี่ย คุณแอนอรดีมาหรอ ซอแอนอยู่ไหนนี่ แอนอรดีนามนี้ลูกเมืองขอนแก่น ลูกมาตามหาแฟน เขาจากแดนอำเภอชุมแพ แอลดีอยู่ไหน คุณแอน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 ผมอยู่รังสิตพี่อยู่ไหนพี่อยู่วันนี้พี่แอนอยู่บ้านปะอยู่กรุงเทพปะ <laughs> ชวนชิมไหมล่ะวันนี้แอนอรดี แอนดีอยู่กรุงเทพบอ คุณแอนออยู่กรุงเทพไหมครับ จบ ถามไม่ตอบแน่
เออรายการแชร์ได้วันที่10เอาไหม
เราบ้างไหม
เราอยู่
กรุงเทพก็ได้นะต้องเทพก็ได้อยู่
เรามาจากปาจีนวันที่7 8 9
เออเบิ้งให้หน่อยขึ้นตัวนี้10
หลายตารางแฮะ
บิ๊กฟูด แอปเปิลร้อยเอ็ด
ว่า
ยังเลยครับ
บินกับแต่ดวนอยู่
มีบอสด้วยบอก
อืม
8 9ไม่ว่างว่างวันที่10
แล้วถ้าเกิดหลังวันที่10มีอะไรอีกไหม
หรือให้จบแต่ว่าภายในเดือนกันยา
แต่ว่ารายการอันนั้นก็ไปเหมือนเดิมเนาะ คุยแซ่บ
ก็ถ้าเกิดได้เป็นวันเดียวกันมันก็สิตุ๊บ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  อย่างหน่อยก็ได้3รายการสมมุติว่าตอนเช้าไปเวิร์กพอยต์ไป say hello แบบหน้า backdrop ทำข่าว ไม่เข้ารายการก็ได้แต่แบบ แล้วก็ไปคุยแซบตอนเที่ยงใช่ไหมตอน3 ทุ่มกับเขารายการแชร์มือเดียวอย่างน้อยก็3รายการ3หม่อง
เดี๋ยววันนี้สาพี่ทุกกี้
หรือจะ สวัสดีไทยรัฐก็วิภาวดี แต่มี connection ไหมล่ะแต่ว่าจริงๆ
10หรอ บินได้บอล
เดี๋ยวนะ
ถ้าบินมันอาจจะเป็นเรื่องไงบ้าง
บินเฉพาะบอสไง แต่ว่าไม่แต่ถ้ามันได้1วันทั้งหมดอะโดยที่บอสบ่มีงานอะมันก็จะได้หลายรายการไงมันก็จะจบ หรือมีวันอื่นภายในเดือนกันยาอีกไหมคะ เคสใหม่
ใช่บาท
990
ร้านนั้นบอก
ไม่
ร้านเข้าไปบอก
ร้านแบลมันเป็นร้านแบลแบบ คนแบลแบลเขาจะรู้ว่ามัน
มันจะมีมัน
<laughs> บอกหมายถึงว่าเด็กหน่อยขอไปซื้อในร้านแล้วก็เป็นอัน
คนแววแวว
ตัวนี้เขาอันนี้เขาดังเหรอคะอันตัวตุ๊กตาตุนคล้ายๆลาบูบูไหม แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นใหม่แล้วเป็น ตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะ ที่น้องอาบิเกลถืออะไรสักอย่างอ่ะ เขาดังเหรอคะก็เลยถามเขา ดีดูแถมนี้ด้วยอวดก่อนอันนี้ด้วย ในเซฟนี่ไง นะ MagSafe อย่างเงี้ยเป็น MagSafe อย่างเงี้ยไง
หายวันเนี่ยเงี้ยบ่เป็นเนี่ย
ไม่ MagSafe เขาก็แน่นหนาอยู่
มันแน่นเออมันแน่นอยู่มันบ่เหี่ยดอก
เออ ก็เปลี่ยน MagSafe เป็นอันอื่นได้ เหลืออะไรคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันด่วนส่งแล้ว แต่เอาบัญชีส่งตัวนี้แหละเนาะเดี๋ยวเขาจะสอบสวนแต่เมมไว้แล้วว่า มีบัญชี
แต่ถ้าตกเจอได้ก็ไม่มีปัญหา มันก็จะตรงตามนั้น ตามไอ้ ที่อยู่อ่ะ
เอกสารเหรอ
อืม
อันนี้คุณหอย
อะไรอ่ะ
มีหอย
อืม ให้ไปกินข้าวเด้อ กินข้าวนะครับ กะเพราทะเล
จะไม่ เช็คให้อีกทีครับ ขอบคุณครับ
พี่น้องกดติดตามไว้นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับทุกคน เดี๋ยวเวลาผมไลฟ์สดมันจะพลาดนะ
ส่วนเรื่องว่าไส้เคลียร์หลังบอก
นั่งวัน17บ่ว่าง18แล้วบ้างไหม เห็ดพี่น้อง
ส่งเบอร์18ต้องถ่ายวันตามวันนั้นเลยเหรอ
แม่งส่งแล้วถ่ายแล้วเขาส่งคืนไงรถ
ถ่ายวันนั้นหรือว่าต้องส่งงานวันนั้น
ถ่ายวันนั้นรถมาให้วันนั้นเสียนะ
18 อ๋อหมายถึงว่าวันเดียว
มอไซค์มาจอดให้
แล้วก็จะเอาขึ้น18บึงกาฬ17ทำไมไม่ได้อ่ะ
เขาไม่ว่างไง
อ๋อ19ว่าง20อำนาจ
งั้น19ได้ไหม หมายความว่า18รถมาจอด19ถ่ายได้ไหม
เอาเป็น18ได้ไหม
ทำมาลุ่งเหรอ
เคยกินไหมเนี่ย
ซิมไปคำหนึ่ง
ตักตัก แต่ว่าเอาตัก
ปุ้นเหรอ เป็นแต่นัวอยู่
เดี๋ยวสร้างรายได้ เติมลงมา แท็ก
อะไร
แฮชแท็กคลิปเดียวสร้างรายได้เดียวเติมลงมา
เข่าครับ มีแต่ย่าอย่าง เข่าเต้นละกันใส่ส่งได้ไหมแฮชแท็กสร้างรายได้
โอ้ แย่นั่นนะ
ไปนะ
ยายอันที่บอสส่งมาในกลุ่ม
เท่าๆแม่ใช่อันส่งได้เต้นแล้วไหม สร้างรายได้
ก็ได้ของเราได้หลาย คลิปละ3-4 ล้านวิว
เรื่องที่ช่วยหน่อย
ขอที่ช่วยหน่อยครับ
เอาไหมจากแดนชาย
คุ้มเหรอ
คุมกางเกงใน
เสื้อเหรอ
เสื้อ ก็อันนี้เลย ทำมันก็อย่างนี้
ให้มันเหรอ
เรียกบริษัท
ก็ไปกินเนื้อย่างมา ถ้าไม่มั่นก็อะไรแบบนี้
ข้างใน เลื่อม เหรอ มันจะชวนเลื่อมไหมแต่เลื่อมนี้สวยนะ
หมายถึงว่าข้าวกับมาเห็ดแล้วก็
มันถอดไปก่อน
เออใส่กับชุดอื่นใดใส่ซี
มันถอดได้
อันนี้แต่ตัวนี้ตัวละ800
เพราะมันหนามั้งอ่ะ
ไม่มันก็เป็นแผ่นพลาสติกธรรมดานี่แหละ
จะเอาที่มันถูกนั้น
อันนี้570เป็นรูปแบบรูปปากจุ๊บ
อันนี้เลื่อมอยู่นะ
แล้วก็ใส่
แต่ว่า
กากเสือคุ้มทับเนี่ย
อีกอันหนึ่งล่ะ อันนี้ก็ดูจ่อย
อันนี้ ใช่อันนี้ก็มาไว้พลางหุ่นแล้วก็ใส่อะไรข้างในก็ได้
อันนี้เก๋กว่า จ่อย
เกง540กางเกงหนัง
อันนี้เขามีบอก
กางเกงหนังบ่ค่อยมี แดนหญิง โผล่หัว
อิตาเลียบอก
หนึ่งคอลเลกชันนะขอลองดู
เท่าไหร่
68 บาท
ถูกอยู่ พอไปพอฟังทั้งหมด18 บาท
มันก็ได้260
อันนี้เป็นอะไรบริสุทธิ์บอก
ไม่เป็นโซ่
บอกของบริสุทธิ์บอก
แมนอะไรสักอย่างแต่คิดว่าออกแต่ว่า
ทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวเจอกันประมาณช่วงไม่เกิน2 ทุ่มนะครับ ที่บ้านดาราหมื่นล้านจะเป็นบ้านใครรอติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับกดตรงนี้นะครับกดติดตามช่องผู้บ้านฟรีแลนซ์ไว้ช่องจริงต้องผู้ติดตาม3,100,000แล้วนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตาม3,100,000แล้วนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปไลฟ์ทานข้าว บ้านเซเลบริตี้ไฮโซชื่อดัง ทุกคนนี้รู้จักแน่นอนนะครับหมื่นล้านบ้านหลังใหญ่โต ประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มเลยวันนี้ เช็คเวลาแล้ว2 ทุ่มนะไม่เกิน2 ทุ่ม เจอกันไลฟ์แน่นอนนะครับ ไลฟ์ช่องทาง TikTok นะครับ ไลฟ์ช่องทาง TikTok ตรงนี้เลยนะครับโอเคนะ2 ทุ่มประมาณนี้นะครับประมาณ2 ทุ่มตรง ประมาณ2 ทุ่มตรงบ่เกินนี้พี่น้อง บ่เกินนี้ครับ บ๊ายบาย